ค่าข้าวด้วยต้องเลี้ยง
ข้าวกาแฟ
ตอนนี้ก็ได้ครับ ตอนนี้ก็เปลืองได้
ตอนนี้ก็เจอได้อีก
เด็กๆกำลังเริ่มทำงาน ไปติดต่อไม่ได้ประสานงานไม่ได้นายก็จะว่า ลำบาก เป็นทหารตำรวจมาก่อนนะ ต้องอย่างนี้สิไอ้ที่เสียงไม่ดังเลยไหนลองเนี้ยไหนดังเนี้ย เนี่ยเห็นไหม เวลาเนี่ย แล้วไม่รู้เขาไปเอาเบอร์ผมมาจากไหน
เปลี่ยนยังไงก็หาได้พี่ เปลี่ยนเบอร์ยังไงก็หาเจอ
ไม่พอ
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับผู้ชมครับ
ที่เมื่อก่อนเกษียณมาปีก็ไม่เคยให้สัมภาษณ์อะไรเลยนะ ไอ้เจ้าโค้ง VIP ก่อนเลยคนแรก
อ๋อเรื่องคดีใช่ไหมครับ
นะ
ที่ออกยูทูบใช่ไหมครับ
บอกยูทูบอ่ะที่มันโดนของสงสารน้องมันสงสารเด็กให้สัมภาษณ์หน่อย
เราเรื่องนั้นเรื่องนี้คดี
มันขาดความเป็นอิสระ เมื่อวาน ห้อยอะไรนะ ห้อยกระเป๋าไปใส่กางเกงขาสั้นจะยืดว่าไปซื้อกับข้าวจะมาทำผัก ไปถือติดตรงนี้ โอ้โหเป็นเลยไอ้แม่ค้าทำท่าถ่ายรูปเราคิดว่า FC จะลองขอถ่ายรูปมันไปลง TikTok ไปลง TikTok กางเกงขาสั้นก็ยืดตัวแล้วก็เตรียมจะจ่ายตังค่าผักค่าอะไรตามป๋าไป สัมภาษณ์มาเป็นไงโอ้โหคนมา มันไปลง TikTok ปกติเขาทำ TikTok ก็มีคนดูสัก20 30หรือ100นึงนะ ปรากฏคนดู จากเย็นไปเช้าปุ๊บนะได้ล้านสี่ ล้านสี่ แล้วหนูทำหน้าที่อะไรอ่ะ
ถามไป
ช่วยช่างภาพ
จะคุยเก่ง
มันลำบาก กล้องสมัยก่อนหนักยิ่งกว่านี้อีก ตัวใหญ่ๆอ่ะ คดีหน้า
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับท่านเรวัชกำลังลงมานะครับผู้ชม
หายเพราะช่างภาพ ไอ้เมื่อก่อนมันเพิ่งจะมีกล้องใช่ไหมเทป
จะรีบไปแล้วไหม
มันก็ถ่ายตำรวจจับที่เกิดเหตุไอ้นี่ก็ยืนกล้องแล้วก็ไว้เงี้ยแต่ก็หันไปทางโน้น เห็นหมดเลยตำรวจให้เข้าไปที่เกิดเหตุแล้วเสียงปืนดังประหารชีวิตคนเห็น
จะคุยแบบสนุกเลย
โม้อย่างเงี้ย ไป
ไปนู่นน่ะเดี๋ยว
แล้วช่วยช่างภาพที่ได้อยู่ อมรินทร์ อยู่ตรงไหนกัน
ศิริราชครับ
นะ
ศิริราช
จะตัวสูงกว่าที่คิดเยอะ
หืม
เพิ่งเคยเจอกันแรกเราไปแบบสูงแบบกว่าที่คิดเยอะเลย
ใช่
ยังไม่
ระดับผู้การปปส
ยิ่งใหญ่
เออ
ยิ่งใหญ่ไม่ว่า
อ่ะ เชิญค่ะตรงกลางเลยค่ะท่าน
จะเปิดตำนานเล็ก อะไรนะ
เชิญมาแล้วเขา
เฮ้ยตำนานนี้มันดังนะเว้ย
นี่ค่ะ
เอ็มใส่ไหนวะ พูดเลย
นะครับ
โอ้ยแต่แทนตั้งใหม่
แทนตั้งใหม่นี่จะดีมาก
ไม่เป็นอยู่นี่ รอตัวตั้งตัวตีนะครับ
ตั้งตัวตี
พร้อมนะครับ
ครับ
ไปครับ
ท่านเรวัชครับขอรบกวน สรุปของความคืบหน้าคดีนิดนึงว่าอย่างมีเจ้าหน้าที่ตำรวจบางท่านก็อาจจะเปิดปากพูดความจริงแต่บางท่านก็ยังไม่พูดความจริง โทษหนักเบาจะเป็นยังไงบ้างท่านเรวัช
ผมมองว่าเรื่องรายละเอียดในสำนวนนี้ผมไม่ทราบนะครับแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจโดยเฉพาะท่านบิ๊กโจ๊กเนี่ย ท่านก็ อะไรที่มันเป็น รายละเอียดในสำนวนเนี่ยทุกคนจะไม่กล้าพูดนะครับเพราะเขายังอยู่ในราชการนะครับแต่ผมคิดว่าทุกคนคงให้การไปตามความจริงหมด นะฮะณเวลานี้แล้วภาวะความกดดันเนี่ย มันสูง แล้วผมเศร้าใจมากเมื่อวานนะ ช็อกกับเหตุการณ์ที่ท่านผู้กำกับวชิราเนี่ย ยิงตัวตาย คือวชิราเนี่ยถ้าเปรียบเทียบแล้วมันเหมือนดีหนึ่งประเภทหนึ่งของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ สาเหตุเพราะว่าเขาฝึกมาเตรียมทหาร2 ปีนักเรียนนายร้อยตำรวจ4 ปี ไปฝึกหลักสูตรต่อต้านการก่อการร้ายฝึกพลซุ่มยิงฝึกนเรศวร261ฝึกดิ่งพสุธา เป็นผู้กำกับปภ.ผู้กำกับต่อต้านการก่อการร้าย แล้ว ที่ผมพูดว่า น้องเขาเป็นคนดีเนี่ย เนื่องจากกำนันเนี่ย เคยให้ตำรวจ ยศร้อยตำรวจเอกเนี่ย จะเอาเงินไปให้เขา นะครับ เท่าที่ผมทราบนะว่า3 ล้านบาทแต่ผู้กำกับยังไม่เอา เพราะว่าได้รับการคัดเลือกจากผู้บังคับบัญชานะ ให้ไปเป็นผู้กำกับ2ทางด่วนเพื่อไปปราบเรื่องส่วย แต่ว่าทางไอ้ กองนั้นก็ตาม จะยัดให้โดยไปปรับปรุงที่ทำงานที่กองกับ2ทางด่วนค่ากำนันไปโมดิฟายให้อะไรให้อย่างเงี้ยนะครับ ช่างเกินมันก็ต้องจับกุม กำนันนกก็คิดว่าเฮ้ยเกินนิดเกินหน่อยก็ทำไมต้องจับมันก็เกิดความไม่พอใจทั้งที่มันเนี่ยเคยเป็น ช่วยอุปถัมภ์ค้ำชู กองกำกับแล้วอะไรแล้วอย่างเงี้ยนะฮะ วันเกิดเหตุครั้งแรกเนี่ยผมก็เกิดมา ไปรวมหัวกันอะไรกันเยอะแยะอย่างนั้นว่าเขาเป็นกำนันไม่เห็นเขาเชิญปลัดอำเภอนายอำเภอไปเลย จะสังเกตว่าไม่มีปลัดอำเภอนาย ปรากฏว่า เพิ่งมาทราบว่า มันเป็นงานเลี้ยงเขาอ้างว่างานเลี้ยงเกษียณอายุราชการของ ร้อยตำรวจเอกคนหนึ่งที่อายุ59นะเหลืออีก20วันจะเกษียณแล้วอ่ะ ก็เชิญไปว่าเป็นงานเลี้ยง ซึ่งถ้าเขาโทรมาเชิญผมเนี่ยในฐานะผมเป็นผู้กำกับ2ทางหลวงเก่า และเคยเป็นผู้บังคับบัญชาของกองคนนี้ ผมว่างผมก็จะไปเราถือว่าเป็นการให้เกียรติกัน กว่าจะรับราชการฝ่าฟันอุปสรรคมาจนเกษียณอายุเนี่ยเราจะให้เกียรติกัน นี่เป็นสาเหตุให้ตำรวจทางหลวงเนี่ย ไปร่วมงานกันเยอะไง และมีคนสงสัยว่า แล้วผู้กำกับพญาไทเนี่ยไปยุ่งอะไรกับเขาด้วย ใช่ไหมครับ หรือไปรับส่วยด้วยเปล่าไม่ใช่ผู้กำกับพญาไทเนี่ยอดีตเคยเป็นสารวัตรทางหลวงที่นครปฐมเนี่ย รู้สึกจะ5 ปี เป็นสารวัตรทางหลวง5 ปี ไอ้คนที่จะเกษียณเนี่ยมันเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาเขาเชิญนายว่างก็ผมจัดงานเลี้ยงเกษียณ โดยมีกำนันนกเนี่ยเป็นเจ้าภาพนะครับมันก็ไม่เป็นเรื่องผิดอะไรที่ไป แต่ว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย เพราะความบ้าอำนาจของกำนันนกนะ เนื่องจากมันเป็นเด็กที่โตมาใหม่แล้วก็กล้าใช้เงิน เวลามันจะไปเที่ยวกาญบุรีอย่างเงี้ยมันก็จะบอกให้ไอ้ผู้กองเนี่ยพี่ประสานหน่อยผมจะไปกาญบุรี มันก็จะให้ตำรวจทางหลวงที่ว่างๆอ่ะขับรถนำขบวน มันก็ติ๊บให้10,000 10,000ก็ ใครก็อยากไปอ่ะ นำแป๊บเดียวอ่ะ
ครับ
นะฮะ
ท่านครับผมขอรบกวนอีกนิดนึงคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้มีผู้เสียชีวิตเนี่ยหลายท่านเลยที่อาจจะปลิดชีพไปท่านกังวลว่าจะมีพี่น้องตำรวจอีกหลายๆท่านที่เกี่ยวข้อง แกจะตัดสินลักษณะนี้อีกครั้งไหมกับชีวิตของ
ไอ้หนู หนูอย่าไปเครียด ให้การไปตามความจริง ให้การไปตามความจริงคดีนี้ไม่มีอิทธิพลอะไรมาบีบหรอกและเหตุเนี่ยมันเกิดเพราะความ บ้าอำนาจ หรือจะเมาสุราของกำนันก็ไม่รู้ซึ่งกำนันเนี่ย เขาไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรอะนะครับไม่ได้ยิ่งใหญ่เด็กอายุ34อะ แล้วก็ที่บอกว่ามีบ้านใหญ่คุ้มกะลาหัวไม่ใช่ฮะผมรู้จักดี นะครับสมัยก่อนเนี่ย แม้แต่ท่านอดีตรัฐมนตรีผมก็เคยไปกินกาแฟคุยกันอะไรกันก็เรียกท่านรัฐมนตรีหัวหน้าด้วยซ้ำเขาไม่ถือตัว แต่ว่าสภาพสังคมบ้านนอกเนี่ย พอใครเป็นหัวคะแนนเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านมาที่บ้านเขาก็ต้อง ดูแลพอใครมีเรื่องไปก่อเรื่องไอ้คนที่ก่อเรื่องคือมันเป็นพวกเด็กๆเนี่ยระดับผู้ใหญ่กำนันสจหรือจะเป็นเทศบาลมันเป็นเรื่องเฉพาะตัวบุคคล แม้แต่ ตระกูลบ้านใหญ่เวลาเนี้ยจะเป็น นายกอบจมันก็รุ่นลูกของท่าน อดีตท่านรัฐมนตรีมั้งเขาก็เรียบร้อยดีไม่เคยตัวเขาก็ไม่เคยไปก่อเหตุอะไรเจอชาวบ้านก็ยกมือไหว้หมดที่ว่าไปร่วมมีภาพว่าไปร่วมงานวันเกิดอะไรนี่นะ เอ้คนมันอยากจะเป็นนายกอบจมันก็ต้องไปหาเสียงเนี่ยแม้แต่ลงสลัมคนเก็บขยะมันต้องยังต้องไปไหว้เลยเพราะว่า เขาจะต้องมาลงคะแนนเลือกตั้งเรา ผมก็มองเป็นเรื่องปกติเหตุการณ์มันเกิดเพราะว่า มันเป็นการขาดสติของกำนันและไอ้มือปืนเนี่ยมัน อยากจะ โชว์ power หรือยังไงก็ไม่รู้นะซึ่งมันอุกอาจมากไปยิงเนี่ยนะที่ผมมาออกข่าวเนี่ย เพราะผมอเนจอนาถใจไงยิ่งเมื่อวานรู้ท่านผู้กำกับ ยิงตัวตายนะผมก็ยิ่งเศร้าเลยเศร้าใจมากมากเลยเสียดายว่าน้องมันไม่น่าไปคิดสั้นเลย และทุกคนไอ้ผู้กำกับวชิราเนี่ย ถ้าผมมองนะผมไม่รู้รายละเอียดในสำนวนนะเขาเนี่ยไม่มีความผิดเลยนะ หนึ่งส่วยเขาก็ไม่รับ นะครับ เขาจะเอาเงินมาให้ก็เฮ้ยมึงก็ ตกแต่งกองกลับไปอะไรไปถือว่าเป็นของส่วนกลางสอง ตัวเขาเองเนี่ย เกิดเหตุแล้วครั้งแรกผมก็บอกเฮ้ยมึงทำไมไม่ยิงมือปืนทำไมไม่สกัดจับกุมแต่มันปรากฏจากไอ้ นักดนตรีว่า หลังจากยิงปั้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 งแล้วก็ เขาล็อกเอาปืนได้แล้วนะครับมันมีนายตำรวจ ยศร้อยตำรวจเอกว่าเอ้ยใจเย็นเอาปืนมามันก็มอบปืนให้แล้ว มันก็สิ้นสุดตรงนั้นแหละวชิรามไม่มีความผิดเลย ก็รีบเอาตัวสารวัตรกับรองผู้กำกับส่งโรงพยาบาลภาพก็ปรากฏที่โรงพยาบาล แต่ผมคิดว่าท่านคงเครียด ด้วยความรับผิดชอบของนักรบเนี่ยเวลาเหมือนกับเราพาลูกไปงานเลี้ยงและลูกเราไปโดนยิงตายหรือพาหลานไปเล่นน้ำแล้วหลานตกน้ำตายเนี่ย มันกดดันตรงนี้มันกดดันตรงนี้ไง ไอ้ศักดิ์ศรีเนี่ยนะครับ
ท่านคะในกระแสโซเชียลตอนนี้ค่ะมัน มีกระแสออกมาว่าอาจจะเป็นการตัดตอนหรือเปล่าส่วนตัวท่านคิดว่ายังไงคะ
โอ้โหมันไม่ตัดตอนหรอก มันไม่มีทางแล้วครับ ผมว่ามันไม่มีทางตัดตอนเรื่องอะไรอ่ะ ถ้าจะตัดตอนเนี่ยคือ ตัวผู้กำกับเนี่ยเป็นหัวเบี้ยรับส่วยเลยเพื่อเอาเงินไปให้คนที่ใหญ่กว่า ซึ่งมันไม่มีตรงไอ้พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วเนี่ย ผมเดิมเขาชื่อท่านนพดล สวัสดิ์เต่าเนี่ยเป็นลูกน้องเก่าผม ที่ว่าเข้าไปจับ อธิบดีกรมอุทยานไง ให้คนนี้ตรงเป็นไม้บรรทัดเข้าใจไหมถ้าใหญ่กว่าผู้กำกับคือผู้การ นะครับใหญ่กว่าผู้กำกับเป็นผู้การ เป็นไปไม่ได้เลยแล้วกำนันเนี่ยไม่มี power ที่จะไป จ้างใครไปฆ่าผู้กำกับหรอก นะครับนักเลงบ้านนอกนะเด็กเพิ่งจะเริ่มโตเพียง แต่กล้าใช้เงินนะครับ
เรียนท่านเรวัชนะครับว่าไอ้ประเด็นที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเรื่องเงินเงินทองทองถ้าตำรวจไม่รับเงินมันก็ไม่เกิดมา
คืออย่างนี้นะ ตำรวจเนี่ย ผมเปรียบเทียบให้นะเหมือนพระเนี่ยมีธรรมยุทธ์กับมหานิกาย ตัวสารวัตรที่ตายเนี่ยกับผู้กำกับเนี่ยพระธรรมยุทธ์ คือไม่รับเงิน ไม่รับเงินเขาจะเอาเงินมาถวายก็ไม่รับเงิน แต่ว่ากำนันเนี่ยยังไปสร้างวัดสร้างวาได้ท่านก็อนุโมทนาบุญด้วยไอ้อย่างเงี้ยผมถือว่าเป็นพระธรรมยุทธ์ ส่วนไอ้พระมหานิกายเนี่ยถ้าไปงานศพงานบวชงานแต่งเขาถวายซองส่วนตัว100ก็ถือว่า เขาให้ด้วยศรัทธา แต่ที่เขาให้ด้วยศรัทธาเนี่ยเขาต้องมีเหตุก็คือมีงานบวชงานแต่งงานศพอยู่เฉยๆเขาก็คงไม่ให้หรือเขาคิดว่าเขามีเคราะห์เนี่ย เขาถึงทำบุญ ให้กำนันเนี่ย มันประกอบอาชีพมีรถ10 ล้อ มันก็อยากจะทำบุญ ไอ้ตำรวจเนี่ย เช่น10 ล้อ เขาก็กำหนดว่าวิ่ง25 ตันนะ แต่มันก็จะอนุโลมกันได้ อนุโลมกันว่าสัก26 ตัน27 ตัน28 ตันมันจะมีแผง ถ้ารถ10 ล้อออกมาจากบริษัทแผงมันจะกี่เซนก็ไม่รู้70 เซน ถ้าบรรทุกแล้วแมคโครตักจ้วงมา ถ้ากองอย่างเงี้ย ถ้ามันจะเกลี่ยถ้ากองแล้วก็ถึงแผงทึบเนี่ย ถ้าแผงทึบข้างๆมีต่อเข้าไปเนี่ยจะต่อจาก70 เซนเป็น80 เซน90 เซน100 เซนอะไรอย่างเงี้ย เพื่อไม่ให้ชาวบ้านมองเห็นและไม่ให้เศษดินมันหล่น เรี่ยราดในท้องถนน ไอ้อย่างเงี้ยถ้าเขาเกลี่ยแล้วเหมือนกับ น้ำหนักเนี่ย เขากำหนด25 ตันเขาจะเรียกร้องให้เป็น28 ตันแก้กฎหมายเนี่ยตำรวจทางหลวงก็จะอนุโลมอยู่ในกรอบนี้ว่าถ้า25 ตัน26 ตัน27 ตัน28 ตันอย่างเงี้ยก็พอไปได้มันก็อาจจะมีการ ดูแลกันบ้าง นะครับดูแลกันบ้างนะช่วยเหลือกันบ้าง ไอ้อย่างเงี้ยผมมองว่ายังไม่ชั่วนะ มองว่ายังไม่ชั่วนะ แต่ว่าไปขายส่วยสติ๊กเกอร์แล้วให้บรรทุกเต็มกล่อง กดไป38 ตัน40 ตันเลยเนี่ยมันก็ทำให้ถนนหลวงเสีย ไอ้อย่างเงี้ยตำรวจทางหลวงจะไม่รับ ตำรวจทางหลวงจะไม่รับ พอเข้าใจไหมครับถามว่าอ้าวอย่างนั้นมึงชั่วสิ มึงไปรับสินบนสิ ก็เหมือนกับกฎหมายกำหนดความเร็วรถว่าห้ามวิ่งเกิน90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่คุณทำไมไปวิ่ง100ไปวิ่ง110ตำรวจทางหลวงจะอนุโลมกัน รู้กันเป็นการภายในว่า120นะถ้าเกิน120จะจับ121ก็จะจับแล้วนะครับเขาจะมี limit ที่สังคมอยู่ได้ผู้ประกอบการอยู่ได้ พอเข้าใจไหมลูก นะจะเป็นอย่างนี้นะฮะเพราะนั้นเนี่ย ผมมองว่าคือ ในฐานะที่ผมเนี่ย เป็นคนย้าย ที่ตั้งของกองกำกับการ2ทางหลวงจากถนนศรีอยุธยาไปที่ท่าตำหนัก ตรงจุดที่เกิดเหตุเนี่ย ตั้งแต่ปี 2544 สมัยนั้นเราก็ ผมเป็นคนไม่ค่อยปรับปรุงอะไรกับเขาแล้วมีอย่างไงก็อยู่อย่างนั้นมุงแฝกผมก็อยู่มุงแฝก แต่ท่านผู้กำกับใหม่ไปเนี่ยเขาก็จะปรับปรุงให้มันทันสมัยเพื่อจะไว้ต้อนรับประชาชนเนี่ยนะครับ ไอ้อย่างเงี้ยผมมองว่ายังไม่ชั่วยังไม่ชั่วนะครับ สังคมยังพอรับได้นะครับ
ครับขอบคุณครับ
หนูขอ
เดี๋ยวนี้ก่อนไหม
ได้นะ
ในเมื่อวานนะคะในรายการโหนกระแสเนี่ยท่านมีการเอ่ยถึงพี่ชายของหน่อง ถูกไหมคะแล้วเหมือนทางทีมข่าวได้ไปเจอทางฝั่งนู้นค่ะเมื่อวานนี้เขาก็เหมือนมีท่าทีว่าไม่พอใจที่เหมือนท่านไปพูดถึงเขาไปว่าเขาอะไรอย่างนี้หรือเปล่าท่านคิดเห็นยังไงบ้างคะ
ครับ คือผมอย่างนี้นะ พี่ชายหน่องเนี่ย มันเสียใจที่น้องเขาเนี่ยตาย น้องเขาตาย เป็นเรื่องปกตินะ และเขายังไม่ได้ทำความผิดความ
นี่นะครับผู้ชมก็เป็น
เข้าใจไหมครับ
เสียงการให้สัมภาษณ์นะครับของพลตำรวจโทเรวัชกลิ่นเกษรนะครับ
แต่ว่าเหตุการณ์นี้มัน แรงเกิน ใส่อารมณ์
อดีตผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดนะครับซึ่งแน่นอนว่าเป็นอีกหนึ่งนายตำรวจที่เป็นมือปราบนะครับ
อย่ามาใส่อารมณ์ นะครับ ไม่เพียงแต่พี่ชายหน่องแม้แต่ทนายความผมบอกว่า
แล้วก็ มีการ
มันจะทำให้สถานการณ์มันรุนแรงขึ้น
ปราบปรามผู้มีอิทธิพลนะครับมาเฟียหรือว่าโจรเนี่ยมา
รับไหวไหม
เป็นจำนวนมากนะครับ
ผู้กำกับเขาเครียดจนเขายิงตัวตายไปคนแล้ว
หลังจากที่เกิดเหตุการณ์ที่ นครปฐมขึ้นนะครับที่บ้านกำนันนกเนี่ยนะครับก็แน่นอนว่า
จะมาพูดหมายความ มองว่าเขายังไม่ได้
มีตำรวจเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เนี่ยเยอะมากนะครับ
แต่จะมาพูดว่า น้องเขาเป็นหมา
ก็ และมีการสูญเสียตำรวจไปถึง2 นายแล้วด้วยกันนะครับก็คือสารวัตรแบงค์แล้วก็ผู้กำกับเบิ้ม
ตูไม่ใช่ที่สุดอะไรเงี้ยนะ ไม่ควรพูดหรอกไอ้หนู
ล่าสุดนี้ นะครับ
ไม่ควรพูด
ซึ่งวันนี้เนี่ยท่านเรวัชก็
ไม่ควรพูดตรงไหนไหมน้องผมยังไม่ก่อเหตุ
พยายามออกมากู้ศักดิ์ศรีนะครับขององค์กรตำรวจนะครับในฐานะที่เป็นอดีตตำรวจแล้วก็เป็นอดีตผู้บังคับบัญชา
นายตำรวจระดับในพันเสียชีวิต แล้วตำรวจเขาจะเข้าสภาจับแล้วมีการยิงต่อสู้เขาก็วิ่ง
ของรุ่นน้องหลายคนนะครับท่านก็รู้สึก เสียใจนะครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เงียบสนิท
โดยเฉพาะกรณีการ
นะครับ ถามว่า
ฆ่าตัวตายของผู้กำกับเบิ้มนะครับเพราะว่าเป็น
ไม่ใส่ใจนะพอใจไม่พอใจผมอดีตผู้กำกับบ้านโป่ง
อดีต นะครับ ลูกน้องแล้วก็อยู่ในสายตำรวจเดียวกันนะครับน่าจะทำ
ยุคที่ผมอยู่ 2543 หมาไม่เห่าเอาเรื่อง
ประโยชน์คุณงามความดีให้กับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้อีกเป็นจำนวนมากนะครับ
หมาไม่เห่าเอาเรื่องตรงไหน ใครชั่วจะไปเตือนก่อน เป็นอาชญากรก่อเหตุสัตว์ หลังจากเตือนแล้วไม่เชื่อครับเดินไปถูกยิงลง
นี่ครับก็ ท่านเรวัชเนี่ยนะครับยังเคยอยู่ในพื้นที่นะครับของทาง
ตายไป 13 คนผมสามัญไป 3 คน
จังหวัดนครปฐม นะครับท่านก็ยืนยันว่า
รวม 3 คน
นักการเมืองนะครับใน
เมายังไม่กล้าเมา
พื้นที่เนี่ยก็
ตำรวจไปจะ
ไม่มีใครรับผลประโยชน์หรอกครับท่านบอกแบบนี้นะครับเพียงแต่ว่าตำรวจบางคนเนี่ยก็
แรกบ้านเพราะนั้นเนี่ย จะพูดอะไรเนี่ย
อาจจะไป
กำนันจะต้องเปิด
นอกลู่นอกทางจนเกินขอบเขตนะครับทำให้เกิดเรื่องนี้ขึ้นก็คือไปรับเงินรับทองของบรรดา
ข้อ กำนัน คนดีก็จะทำมาหากินไปนะครับจึงแนะนำผู้ใหญ่
ผู้มีอิทธิพลนะครับก็คือกำนันนกเนี่ยนะครับทำให้เกิดการนี้
ว่า
เบื้องต้นเนี่ยนะครับกรณีที่มีกระแสข่าวออกมาว่ามีนายตำรวจระดับผู้กำกับ
คดีก็ว่าไปตามคดีผู้ใหญ่ช่วยเรื่องเงินจะให้เงินให้ได้
นะครับคนหนึ่งนะครับที่นักข่าวโทรศัพท์ไป สัมภาษณ์ขอข้อมูลและปรากฏว่ามีอาการเครียดนะครับ
สำหรับคนตาย จะเท่าไหร่ แล้วแต่
มีการข่มขู่นักข่าวนะครับว่าเดี๋ยวจะ
เพื่อบรรเทาความเสียหายทางด้านจิตใจ
ยิงใช้ปืนนะครับเดี๋ยวปืนจะลั่นใส่อะไรประมาณนี้
เขา เด็กอายุ 6 ขวบจะต้องใช้ชีวิตต่อไปเพราะพ่อเขาตายแล้ว
ซึ่ง ทางด้านท่านเรวัชเนี่ยมองว่า
เขาต้องไป
นายตำรวจหลายคนตอนนี้เนี่ยมีความเครียดนะครับอยู่ในภาวะความเครียดนะครับก็มองว่า
เขาเนี่ย ตั้งแต่อย่างเงี้ยก็เป็นคนอย่างเงี้ย
ใจเย็นๆนะครับก็บอกว่าให้การไปตามข้อเท็จจริงนะครับอย่างมากเนี่ยก็น่าจะโดนเรื่องของการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
แม้แต่ เขาส่งไปไว้ที่วัดอะไร
ในเหตุการณ์นะครับผู้ชมครับ
ไม่ใช่ที่
นี่ครับ
มือปืนนะ
ก็เป็น
หนองกบ
วัดหนองกบ
วัดหนองกบ
ก็ผมอยู่บ้านโป่ง นะครับ
นะครับผู้ชมก็เป็น
ก็ลองไป แหมเด็ก
เสียงของท่านเรวัชคร่าวๆนะครับตอนนี้เนี่ยก็ให้สัมภาษณ์กับทางผู้สื่อข่าวช่อง8อยู่นะครับ
จับเลย ไหนนะ เพราะนั้นเนี่ย
เดี๋ยว
ผมอย่างนี้ครับลูกน้องผมไป
นี่นะครับตอนนี้กำลังฝากข้อมูลนะครับถึง
ผมไปดูคำสัมภาษณ์มันก็ไม่ได้ด่า
ในหน่องท่าผาอยู่ของในพี่ชายในหน่องนะครับ
มีไหมด่าว่าไอ้วัด
ในการผมไปถามเทียบนิดดูว่าเขาไปลูกจริงมันจะมีไหมตำรวจอะไรเงี้ย
ไอ้เหี้ยมายิงกับกูมีไหม ไม่มี
อะไรนะอย่าเพิ่งลง
เพียงแต่เขาคับแค้นใจ
กดยัง
ยัง
นะเขาบอกว่า
เดี๋ยวผมลง
น้องเขาตายแบบหมาพิษบูนะไม่ใช่ชิสุ
เดี๋ยวสุดท้าย
ไม่ได้ยินเสียง
เราก็มันไล่จะไปพูดทำเหี้ยอะไร
ไม่ได้ยินเสียงที่จะถามยังไง
เดี๋ยวรอแกเสร็จ
ก็คือ มันแค้นใจไงแต่ผมก็มองว่าน้องมันก็พิบูลจริง เพราะมันกล้ายิงตำรวจใครไม่กล้าผมยังไม่กล้าเลย อย่าว่าแต่พันตำรวจตรีสารวัตรสังกัดกองบัญชาการสอบสวนกลาง ติดตำรวจตีเนี่ยนะผมยังไม่กล้ายิงเลยชาวบ้านผมยังไม่กล้ายิงเลยมันหมาพิบูลนะมันเจ้าของห้างไม่ค่อยฟังเลย
ถ่ายภาพไปดิถ่ายภาพไป
นะมันก็ไม่ได้มีประเด็นอะไรที่เขามาท้าทายผมหรือมาด่าผมนะไม่ได้เอ่ยชื่อนะแต่ไอ้โลกโซเชียลเนี่ย ก็จะมาบอกว่าเขาท้าท่านเรวัชเนี่ยกูก็ไปดูที่นาแล้วมันก็ไม่มีท้า
นี่นะครับผู้ชมก็ให้สัมภาษณ์กับทางผู้สื่อข่าวช่อง 8อยู่นะครับ
ไม่เห็นมีมันด่าผมตรงไหนเลยนะ พวกคุณก็อยากจะมันให้ผมไปฟัดมันละมั้งพอมันโดนแอบยิงตายไปก็โอ้ยสงสัยเรวัชนะมาซึ่ง เวลาจะเป็นแม่ทัพขี่คอช้างแล้วเนี่ยพลทหารฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมาท้าตีท้าต่อยหรือท้ามึงมาดวลดาบเนี่ยมันไม่สมศักดิ์ศรี คุณมวยวัดเนี่ยและไปท้าบัวขาวต่อยคุณคิดว่าบัวขาวจะต่อยนะ แต่ผมไม่ใช่บัวขาวนะผมเลี้ยงเสือเอาไว้ไง ถ้าหมาเห่ามากก็จะได้ปล่อยเสือไปกัดหมาบ้าง เท่านั้นแหละเพราะนั้นเนี่ยตั้งสติต้องตั้งสติต้องตั้งสติ ตั้งสติว่า อะไรผิดอะไรถูกไปที่นาก่อนนะครับ มันก็ไม่ได้มีประเด็นอะไรผมเองก็ไม่ได้โกรธเคืองนะครับโดยบุคลิกนิสัยก็จะอย่างนี้นะครับ
เอาเลย เรียกว่าผมขออีกอันนึงอันนี้อยากรู้
มันไม่จบสักทีนะ
ขออันเดียว อันนี้อันเดียวเลย ขออันเดียว
ว่ามา
เดี๋ยว
มีรออีกเหรอ เอาเหรอ
จากกรณีที่เกิดขึ้นนะท่านเรวัช มันเหมือนจะต้องเป็นการเชือดไก่ให้ลิงดูว่าตำรวจเนี่ยมันควรถึงคราวปฏิรูปจริงๆตั้งแต่การรื้อระบบเลยไหม
โอ้ไม่ต้องหรอกไม่ต้องปฏิรูปหรอกมันอยู่ที่คน
อืม
อยู่ที่การวางตัวเข้าใจไหมครับอยู่ที่การวางตัวอยู่ที่คน นะครับ พระสงฆ์เนี่ยยังมีผิดศีลบ้างอะไรบ้างเนี่ยยังต้อง ปฏิรูปวงการสงฆ์ไม่ต้องนะ
อืม
มันอยู่ที่คน
แก้ที่คน
อยู่ที่การวางตัวครับแก้ที่คน
แก้ที่คน
นะครับ
ไม่ต้องแก้ที่ระบบ
ไม่ต้องแก้ที่ระบบระบบมันก็พอไปได้กันอยู่แล้วนะครับ มันแก้ที่ระบบคือต้องแก้เรื่องการแต่งตั้งให้คนดีมีฝีมือเขาได้มีโอกาสทำงานมั่งอย่าไปใช้เส้นกันมากนะเท่านั้นแหละนะโอเค